ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรัก ทุกคนทุกท่านครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับวันนี้ ผมมหาเชฟครับ จะมาสาธิตวิธีการทำห่อหมกครับหมกหน่อไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ มีผู้สาวเฮ็ดให้กินครับมื้อนี้โอ้แซ่บแซ่บ วิธีทำห่อหมกก็ทำง่ายๆแต่ว่าอร่อยมาก ไปเบิ่งไปดูกันครับ อ่ามีคนเตรียมเครื่องให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องโอ้
ส่วนผสมก็สิมีหมู มีตะไคร้ มีพริก มีหอม
ไม่ยังน้ำเขียวๆ
น้ำยานาง
โอ้น้ำยานางตำใส่กันเบิด บ่
คนๆใส่กัน
โคเรียโคเรียใส่กันเบิด แซ่บบ่บัด
แซ่บมาก อันนี้อันนี้ที่เด็ด
ขาด
อันนี้ที่เด็ด
ขาดบ่ได้บ่
ที่เด็ด ที่เด็ด
ขาดไม่ได้คือ
ผงนัวผงนัว
ผงนัวว่าจะแม่นใส่หลายเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย สนับสนุนโดยน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าตาปุกกี้บ่
ปลาบุกี้
ปุกกี้สีอีสาน โอ้คักคัก เป็นตานัวคักตัวเนาะ คกลกคกลก เดี๋ยวผมไปเตรียมใบตองก่อนครับเครื่องปรุงก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเห็นว่าเพิ่นว่า ใส่น้ำย่านาง
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เขียวเขียวว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวไป ผักอีตู
ใส่ข้าวเบียร์ด้วยครับข้าวเบียร์คือข้าวสารแช่ ผักอีตูพริกตะไคร้
อันนี้อันนี้ผักคุณลุงค่ะผักคุณลุง
อันนี้ผัก
ผักคุณลุง
ผักคุณลุง พูดเพราะเลยนะผักคุณลุง
ผักคุณลุง
ลุงตู่นะครับลุงตู่ข้างบ้านนี่เอง อ่า ไปขอแกมาครับ
แมงลักแมงลัก
ใบแมงลักนั่นเองครับ ใส่หลายๆก็ยิ่งหอมครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมใบตองมาไม่ทำวิธีการห่อครับ
เอาคลุกก่อน
คุกก้อนเตี๋ยวคุกก้อนกับคุก ผู้เรียกผู้เรียกใส่แล้วนะ แซ่บดีป่ะนะ
เสียบ
โอ้มันจะแซ่บอยู่สีบางสีเขียว เขียวสดใสมากเลย ย่านางของจริงครับ สรรพคุณก็ ดับกระหายคลายร้อนครับแก้ร้อนในกระหายน้ำย่านาง
เอาไปมกปะเนี่ย
ยังไปหมกไปอะไรทำอาหารเนี่ยกับข้าว
มกใส่ใบตอง
อร่อยด้วยนะครับ ไปครับไปหมกกัน คือเป็นไงวางลงเลย
พึบเลย พึบเออ นี่ เทคนิคการห่อ เป็นหยังคือต้องเอาใบตองมาลวก
บ่ให้มันขาดเด้อ
เวลาเราห่อมันก็สิได้ใบตองบ่ขาด ง่าย ห่อง่าย ชูบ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 อ้าว เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทาง
เป็นทางไหน
ซูมมาซูมมา
ง่ายๆครับวิธีนี้ โดยไม่ใช้กัดขั้นกลางครับ ใบตองแค่สองแผ่นเท่านั้นครับ ส่วนอันเล็กข้างในกับอันใหญ่ข้างในนะครับ
โทรศัพท์
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าฮักกันแท้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ